อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ วันว่างๆครับ คันในรอคันในรอประธาน ผู้ใหญ่หานมาเอง เดี๋ยวฝากไปติดตามพวกนางโง่ด้วยนะครับผู้ใหญ่หาน <laughs> อย่าลืมกด
อย่าลืมอย่าลืม
Subscribe ด้วย รถผู้ใหญ่หานจะใส่ของเลนไหนดูของเลนผู้ใหญ่หานหน่อย เฮ้ย เงากว่านี้ก็กระจกแล้วนี่ ดูเจ้าของหน้ารถนะครับ สีหน้าเจ้าของรถโคตรหล่อเลย
โสด
เฮ้ย <laughs> ผมเลยอยากได้ยินไหม เดี๋ยวจัดให้ผู้ใหญ่หาน
คนถ่ายก็โสด
ไม่โสดครับลูกหนึ่ง <laughs> อันนี้ รถ CT 140นะครับ
เจ้าของก็โสด
เจ้าของ <laughs> โอ้ยโสดเมียตามครับคนนี้ <laughs> ดูครับรอดูรอชมผลงานก่อนนะครับ ผู้ใหญ่หาน โอ้ชมใหม่ครับคันนี้ CT 100โอ้โห ดูครับมอลเล่ถ่วงรู้ ถ้าไม่ร้อยคงไม่เล็กขนาดนี้ โอ้ยตัดแล้วนะครับปลายก็รอเลย ใช้งานได้ ผิดว่ากำลังจะแจ้งเกิด แต่คนข้างบ้านจะมาแจ้งจับนี่แหละครับปัญหา หมดกัน <laughs> โอ้ย ความหวังของกลุ่ม เนน อาตูโนโกเน่าเตอบัดโยตนะ
เราตราให้รวมเคยจริงไปไง
ตอนนู้นนะเคยในห้องกรมบอร์ดเนี่ย
เอ้ยจริงเหรอปื้อเป๊ะ ราได้
ยังไงประกอบเร็วดิ ไหนฝาครอบน็อตเอามาให้เขาดูหน่อย นี่นะครับน็อต ตัวสีฟ้าๆอย่างนี้ที่ใช้กันนี่เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วครับนี่
มีมันเรื่องทออะไรยังไงได้
นี่นะครับ
บงโจมาไทยที่เราสับ
ใช้พวกผมไม่ได้ใช้ของเพลงครับใช้ถูกๆนี่แหละ แต่เน้นคุณภาพ และสวยงาม เมียไหน
สายคลีน
สายคลีนเขาบอกว่าสายเคลียน อันนี้รถไถโดนจุโคนครับดู เหมือนกับติดงอมเงียมเลยครับ <laughs> อันนี้ RT ครับ ของจุก ไหนว่าเจ้าของรถอ๋อนั่นเจ้าของรถ เจ้าของรถโซนะครับคนนี้ดูหน้าตาก็รอเรา เอาการ
อันนี้โจ้
เดี๋ยวรอชมผลงานอยู่นี่
สวยแล้วกู
ฝากกดซับตะไคร้ด้วยนะครับ
มาเล่นคือเมาเลย
ช่วงนี้ มอลเล่ทวงสีดำกำลังมาแรงนะครับทำตามได้ ทำตามได้ครับทำตามได้อยากได้แบบไหน แบบคันนี้ก็ถอดอย่างเดียวครับไม่รู้อะไร <laughs> วันๆก็ถอดอย่างเดียว โอ้ยโครงแต่ละอย่างทำก็จะเสร็จนี่ 4-5 วันนี่ ถอดแบบนี้แหละไม่ขับไปไหน ดูครับ RT ไหนผลงานครับผลงานเขานี่ คนเจ้าวงการ <laughs> การจี โอ้ กำลังมาครับนี่ กระทะเหลืองก็กำลังมา
โอ้ยรีวิวที่เลยทำไมนะ
โอ้อันนี้เทเลอร์ใหม่รีวิวหน่อย
จะประโยชน์มาแห่เนี่ย
โอ้ยกระดาวด้วย ชอบสั้น
เขาเนี่ย
อ่านอันลบย้อนหน่อย รีวิวรถไถบ้าง นี่นะครับ เสียป๊อปมาเอง
ไม่ได้ติ๊กต็อกไม่หอยไรสดทำเนี่ย
49นะครับ49บางคนถามมาว่า โครงหลังคาทำไมต่ำจังโอ้ดูสิครับข้างหลังถอดออกเลยครับตัว safety ถอดออกถอดตัว safety ออกก็ต่ำแล้วครับเอาลงมา เนี่ยต่ำเลยต่ำไม่ต่ำก็ดูครับโอ้โหเพิ่งซื้อมาหลังคาเปิดแล้ว <laughs> ต่ำขนาดนี้ยังเปิดได้อีกครับโอ้โห
ดังเลยงาน
โอ้งานนี้ต้องเกิดแน่ <laughs> มาครับ ห้องก็ 3-4 ห้อง สาวๆเข้ามาได้เลย
บอกได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> เข้ามาได้เลยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย70 30
สวัสดี ผลประโยชน์เนาะ
ผลประโยชน์ เคลียร์ผลประโยชน์กัน
จะฟังพี่เหรอ
เออ
จะฟังพี่
เอ็งยก
20 30 50 50ไปเลยเนาะผู้ใหญ่หัน
20 เออ 50 50เอา
ผู้ใหญ่หัน
10 50จบกัน
โอ้ขัดหน้าแล้วครับ ดูครับ
โอ้ อะไรอะไรเลย
ขัดหน้าหน่อย
อะไรเลยก่อน
มันช่างเงางามเหลือเกิน โอ้โห
ไอ้ดาวเลยจอดเลย
นี่นะครับ หัวตัวนี้
ตอนนี้เอาไว้
กับหัวตัวนั้น
เดียวกัน
ตัวเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่ถัง
ถ่ายอยู่ เอาเยอะเลย
เอาเวียเลย
มกบ่
lại cái múc nó có đây
นี่เมื่อตัดเราเลย
thế càng coi đi
ผลมารีสั้นให้ ไม่ต้องตกใจนะครับผมไม่ใช่คนเขมรหรอกครับแต่ท้องที่ผมพูดภาษาเขมรเฉยๆครับ
lại chơi bây giờ
<laughs> ท้องที่ บางคนว่าผมคนเขมรไม่ใช่ คนไทยนี่เลยจะพูดเขมร
มันไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้
ได้แดงกับบัตรตัวเนี่ย
การันตีความหล่อ
น้องมาโปรอะไร
เดี๋ยวไปดูรถผมก่อนก็แล้วกัน ว่าเงาขนาดไหน โอ้ยเงาจะตาเตก เดี๋ยวเจอ ET 95 เครื่องระเบิด <laughs> นี่นะครับบรรยากาศอยู่ท้องนาเลย คันเก่าๆก็จะทำให้ใหม่ให้สวยๆหน่อย กำลังลงสีกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศข้างๆ ท้องนาเย็นสบาย ชิลๆ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่ครับ ผู้ใหญ่หาญ บายบายก่อน เร็ว โสด โสด บอกว่าโสดด้วย
โสด
หายอย